สวัสดีพี่น้องปองไปเพือ่อทุกๆคนรอที่ติดตามบุญยูอยู่ในช่องทางยู u ูบบุญยูชาแนลเนาะวันนี้บุญยูญญญได้เดินทางมาฮอดนครหลวงเวียงจันทร์แล้วโดยใส่เส้นทางทางด,ด้วนพี่น้อง <c ười> ทางน้านี่ก็เป็นในะสถาน,นีเก็บเงินนครหลวงเวียงจันทร์เนาะพวกเขาเดินทางมาแต่ชะญบุรีเนาะก็เป็นำน,นำมานำรถโด,ดยสารนั่นแหละพี่น้องเลยนี่ จุดประสค์ที่พวกเขามามือนี้เนาะก็แมนมาผ่านน้องบุญยังมาปินปวตโตเนะหลังจากที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งหอดวันที่สามสิบเนอเดาได้ปินปัวอยู่ทางนครลงพลาบางอของม่ออ,อยู่พุนเนาะแต่ว่าอ,อาการของน้องกับยางบอดีขึ้นไี่น้องเนะฉะนั้นมออยู่ทางพุนจึงเหตุใบนำส่งแล้วก็รส่งพวกเขามาที่นครลงเวียงจันทร์ จากสันกับผู้ใดที่เข้ามาเบิร์นี้ก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องบุญยังเนาะบุญโยซีเดยอ่าทายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิร์เกี่ยวกับบรรยากาศที่จากเข้าไปในนี่แหละแล้วก็ต่อไปเนาะบุญยงก็จะรายงานเป็นแต่ละช่วงเวลาอ่าว่าการดําเนินการปินปัวเนาะแพทย์หมอเพิ่พ์นว่านอะไรบุญยงกับสี่อยอัปเดตให้พี่น้องได้หนะูอยู่ในช่องทางยนะูทูบเนาะฉะนั้นอย่าลืมพี่น้องทั้ผู้ใดที่ยังบ่ทันติดตามก็ไปติดตามเบิร์ อ่าบางคนสิถามว่าน้องบุญยังเมนีนไทเนาะอันนี้บางคนก็นสิถามว่าอ้าวน้องบุญยังอเมีนไทคือบุญโยคือมาติดตามแล้วก็มับมิจันนำพาเรามาปิ็นปัวบุญยังก็คือแบบอ่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่อ่ามีการจะว่าก็มีความสมัครเนาะในด้านการฮองเพลงอ่าหลังจากที่เราฮองเพลงไปเพลงหนึ่งก็มีหลายคนที่หูจักกันดีอ่าเราปัจจุบันนี้ผู้เขี่ยวก็มีการป่วยนะพี่น้องเป็นประโยชน์ร่างนี่แหละมาพร้อมกันเนาะทังสัญญา Ờ, à, bài đi vậy em, để giờ nó lạp rồi bỏ hả? À? đi Ờ, sơ đi ô, oh, hào đong đong mà đỡ vì ông đơ Sơ bài lượt, sơ bài nhuơm Đông mà ta hèm lèo Ờ, đây hoa viên chăn vào ông đô Dạ chăn viên chân, bà xác cửa mũ ông Cho yeah. nó viên chăn Cho nó viên chăn, cho nó, cho nó viên chăn ถ้าไดก็บูอะไรวางเวียงออกเสน้นเก่าสิบสามหันกีบมิดบนะอลเนี่ยเออแช่พี่น้องจะรอเว,<ห>วียงจัน,นออกไปแล้วสถานีเก่าก็สูสนีเวียงจันนักขอล่วงเวียงจันแล้วพี่น้องเอ๋ย บัตองเอกป่ะเนี่เนาะบัวองฟังเพลงพี่น้องฮอตนพอดนอดแล้วนี่บันทึกพิเศษพี่น้องบันทึกพิเศษเนาะฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเขาคือวิญญาณเนาะแนะนำผู้ติดตามก็ขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องบุญยังตลอดมาบังวาการปิมพปั่นครั้งนี้เนาะจะเป็นพุนดีนำพาน้องบุญยังนั้นจะดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ เราเป็นยังสามาธิไปฮองเพลงได้อีกไม่สามพี่น้องคือตอนนี้บุญยุก็มีเพลงไม่เกี่ยมที่จะให้น้อนฮองแล้วนอนฉันก็คนทีดตามไว้แหละติดตามช่อง YouTube ไว้บุญยุจะค่อยมาอัปเดตแล้วก็มาให้พี่น้องได้ติดตามมาฟังยังมอนซึ่นนะพี่น้อง ไปพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศฝนตกไลายี่ไลพี่น้องมึงไหมภาพงามไล่แบบมุ่งเฉพาะที่ใส่แบบไหนอ๋อคุณโยกะที่ว่าดีเนาะได้มีโอกาสได้มานั่งทางหน้ารถแล้วก็บันทึกภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบื้องตั้งแต่บานจนจำเบียงจันทร์เลย กบีนแล้วายนตะลี่้ามรนี้อนนี้ไหมปี่สเนังมาหางนานี่มีผู้เศร้าผู้นึงก็อนนี่นะผู้เศร้าเมียเขามูแล้วว่าพวกขึ้นน้ำตะเ๋กับแบบมียแล้วตะเกี้กเป็นผู้เศร้าเด็เนาะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นผู้เศร้าคือเกาต่างแต่ว่ามีผู้อาจจะซื้อ

โอ้ยแห่งแห่งฟังได้ไล่ขึ้นนี่มาเวียงนะบุญยังเออได้นกนกจักเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดแล้วยังงอยได้เบฟังโอ้ยกนขออีกอ็ได้นะยังอยู่ไรออ่ะพี่น้องเขานครหลวงเวียงจันท์เลยเด้อตอนนี้เด้อราตีเสื้อสันเวียงจันทร์นครหลวง ไปงก่อนจวนงมอเนี่ยรบมวนตรงนี้ข้นมาอยู่นี่ป่ะปะมันปะทอมมันชิบูฟุนบุ่มม้อตัวอะไรปะทออยู่มอนี่ตีเขามาหรอเ่เขามาหรอเปล่าโอเคแต่เนมุมม้อเรา่มม้ซุกหมดเนาะเพราะมันนยามนเดี๋ยน่ ไปรบมาเหรอไปรั้มาีนไปมาที่น่แล้วยังลงเลยยลงันลงถ้าก่เสร็จเสร็จแล้วรมากจนละจอนี่บ่มีตีบ่มิตี้่คนมีตีคนสิลงขี่รถดยสารตจะแล้วขอแล้นี่ก็เลยแล้วเขาเลบไปแล้วไม่เลแล้วเคสนี่ำมบอเคน มนอนฮะขัดมชนะนำนี่เส้นนี่เาไม่โนนเอ่อใใต้ดงลกเออพี่น้องบูผู้ลงตี่บเอ้เขาไปในเมืองคนเดกแต่ว่าเขาจะไปเซงเจาข้างล่างเลยไปใส่ตลาดเศร้าต้ใต้ดงโลกลงมาเลยไหมอือีไม่รลอวเอ้าพี่น้องมีคนลงไปใส่จับไปใส่ไปใส่เลยนะ Con này mượn, con em mượn, con này mượn, lướt đây đi một không, không tôi, đây không, tôi ra đi bưng bưng đâu đi đâu đi đây đi bưng đi đâu đi đâu đi đi đâu đi đâu đi được, đi đi đâu đi đi đâu đi đây đi đây đi đâu đi đâu đi đi đây, เราอย่ขึ้ืาไบ้าส่ในอกบ้านได้บอกเรเด็นนม่บอถ้ได้ยืมมือเลยมเหนเเออเดียวไม่เห็นแล้วอ่าเครื่องไล่เนาะอ่า่าฮ่่อ่าจุบรถทเอรเาท่โรอ้สิไปใส่ตักันอ รถคันนี้ก<ง>็จะไปส่งอยู่<ง>ลาวกับบัวถามเนาะซุปเปอร์รถมีคนสิลงสิไปน้ำบ,บอกขอาว่าสิก็แล้วเ<ง>ออมาเอินเอามา <c ười> เอินเอาลูกค้าอย่างนี้มาเอินเอาอันคนดีชาตินี่เขาไปลงแล้วก็จะจะไปส่งนี่ว <c ười> ่าันดี่น้องนะขอบบร้องยิ่งจันนี่มีซูเสซอยด้ว <c ười> เดี๋ยวเก็จะตัวออมประตูใส่เลยยุ่งแน่นอน บุญยางลองเปิดอเนาะวิญูนนะฟังขึ้นได้เลยเนี่ย เลื่อนไปด้วยมีขึ้นได้ได้เลยจากอันหมอพี่ได้ฟังไล่คึืนไลยฟังเราเลนไล่คนื่นเลยพอหุ่นทางเนาเที่ยวนี้กันดิ แขกไข่ประตกเลยเนาะเห็นประด็อะไรอันดินเอาดีนเปิดหฮองส่วนันะดินเปิดห้องเลยไอ้กูยู่ากันไปพี่น้องเลยกูอยู่กับยูฮุกฮานกับฮานอ๋แต่ดีแต่ยากน่าแต่โฆษณาค่ายโฆษณาเคลื่อนทิ้งหมดเลยเจอเงินไดนแล้วพ่อพนนั่ง ตไปะยออู่เฟังขึ้นเดียวกันเนี่ยมาพี่ฟังไทยได้เลยทีนะโอ้ี่น้อาเลยเนาะโอ้คอนเสิร่วงล่วงกลาบูญยังแค้เป็นการเครียรเอาไปตงไปไปการเครียร์ย่ดอขกคำซางวันนี้ ดกับสร้างเด้ไปทําทานู้นเออพี่น้องเนาะผู้ยูก็บันึกไปแต่ละระยะระยะพี่น้องได้เบิ่งอันนี้แม่นสภาพที่นครลงวจันวนี้จะเป็นเทวบ้านน้องเหนียวเนาะโอ้เนาะน้องเหนียวเนี่ยเฮานี่เนาะบ่แม่นน้องแงีอ่าแงตองน้องแงน้องเหนียวแล้วก็น้องแง ตลาดกดชี่นะพี่น้องอันนี้นะตลาดเราจะไข่มักมอกมักไม่ตลาดอ่าอ่าตลาดแบบไข่ประเภทผักมันซะสดมักไม่สดอยู่นี่นะครหลวงเวียงจันทร์กับฝนตกคือกันอ๋อนครหลวงเวียงจันทร์แล้ว ngon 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 ตมมอตมมวนเตดมูลนขอบใจพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อติดติดตามมาเบิ้งบรรยากาศไปพร้อมกันนูกระ่ายให้พี่น้องไปเรื่อยๆเนาะโบมีเสียงลำเสียงเท่ยยังไะเบิ้งภาพสดๆกันนี่เลถ้าประกอบเสี่ยงเท่งเข้าไปกับมวนอยู่แต่ว่ามันมันติดนเล็กๆสิ์แล้วมันก็หยาดนะเนาะมันมีฝนกระทบ นไม่แดงครับคุณย่างฮองเพลงเอาดีเชี่ยมก็ดีก็เชี่ยมก็ต่ำอันนี้เป็นเคสน้องลำพองก็ดีเชี่ยตัวลำพองจะลำพองคาบตกเดี๋ยวชายมันคิวรถใส่เนื้อเนาะเออเดี๋ยวชายเมคิวรถใส่เนื้อพี่น้องเพราะว่าฝนตกเมื่อกี้ลำพองมันตกไม่เดียวหนึ่งไล่ตั้ต้วดเลยเชี่ยมแซ่ แต่ว่าเาสิไปหงมอตาพงกันท so ี่พนยังเออปัวลำพงกันหางมันพงมันคาดฝนตกบนท่วฟ้าหรอกอยแีเดนจะหนแลึกเนาะ้เังไงคนเที่ยวปั่นมุดเนี่ยุรถคุ้มมันตดเ พี่น้องเอ้ยนยังเปิดทองเป็นข้าวเชื่อแชื่ออ่ะบรรยากาศอยู่เวียงจันท์กันสิประมาณนี้เนาะทางเขาแต่ว่าเขาเป็นในเมืองกันสิไครเดออ่าอยู่นี้กับโบ๊ทนนอกเมืองแล้วเด้ะในเมืองเน๊โอ้ยยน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 รถบางจะบุญยนจะบุญยังเอ้ยฮู้นแต่ห้างมันยศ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 เลยเนาะรถเตล่ล้ม มันน้องเนี้วแล้วมันน้องเนี้ยน้องแตงน้องเนี้ยี้งานสแล้วจะไปเีงอง้วจะไ่วรูกเนี่ยไอ้วจเป้าอะไรนี้โอ้ขาสมบพระไหล่ะุยาพืนดเอาโอ้เป็นพื้นดื้นด ตัวนี้ผ้านี้เพียงอกก่อนเนาะท่วสวยคนไม่วย, <c oughs> วยปงพัดตต้นีสำหรับฝนวยงมดนเอาป่าป่าขึ้นรป่าขึ้นป่า่ากันไปวาปเอาหรับคลิปนี้ก็จบเพียงี้ก็พี่้องเดี๋ยวปยี่มก็สิได้เบิ่งสภาพนี้บ้านึงก่อนว่นจะเป็ี่นวได คือจังซี่เนาะไล่กดดิตี่ต่ำมาสิถ้าม,มาบุญโยกับบุญยางนี่สิไปไสตอนนี้นี่พวกเขายังรอเกี่ยวกับอ,อันอันาการทรงข้องอันทางพุนอยู่เนาะเ <c oughs> ขาจะยังติดต่อแล้วก็พันอยู่แล้วเก็จะซีโทรห้าว่าไปใส่ไหน,นะพี่นอ้องแต่ว่าอาการพวกเขาที่มานี้นี่มันสิไปพักอยู่บ้านดนคำซางก่อนเนาะ <c oughs> เป็นบ้านข้องอันอา,อายกับบุญโยนี่แหละกับสิไปอยู่ฮันแล้วถึงสิไปพัวพันเรื่อง เอาสิไปแนวได้เกี่ยวกับการปินปว่วนะเนาะไปพักอยู่ดวงขงสร้างซึ่งดวงขงสร้างค่ะที่ห้างจากนี้ประมาณมุงส่อมสี่สิบกวลักอยไหม่เนาะเนาะไปซ้ปามบุญเจอกัน,กนป่ะเนี่ยอ่าประมาณนั้นฝาก <ไป S 1> พี่น้องติดตาม,ามต่อไปอได้พี่น้องเด้อ